รีวิวสปอย Hijack นรกเหนือน่านฟ้านะครับผม ก็หลังจากที่เราดูกันแล้ว เรารีวิวสั้นจบกันไปที่เรียบร้อย คราวนี้เรามาคุยสปอยกันแบบเต็มเรื่องเลยนะครับผม ผมบอกเลยลุ้นทุกวินาทีจริงๆ โคตรสนุกเลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ ครับผม เกาหลี top form แห่งปีจริงๆนะครับผม ตั้งแต่เขี้ยวชีวะข้างสะพานนรกที่เราได้ดูกันเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งมาแล้ว อย่างเช่น Hijack นรกเหนือน่านฟ้านะครับ ซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับเครื่องบินการเอาชีวิตรอดจากเครื่องบินสถานการณ์ที่อยู่บนเครื่องบินจะเป็นยังไง แล้ว มี เหตุอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนเครื่องบินลำนี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วผู้โดยสารจะรอดและมีชีวิตกลับมาไหม ต้องไปติดตามในเรื่อง Hijack นรกเหนือน่านฟ้า ห้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผม ก็สิบเต็มสิบตามคำพูดของผมนะ ผมคิดว่าเรื่องเขี้ยวชีวะผมให้ไปเจ็ดเว้ย แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าสนุกกว่าเขี้ยวชีวะหลายเท่าเลย ผมคิดว่ามันมีความแบบดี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 กว่าเยอะเลยนะ ผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ย Hijack นรกเหนือน่านฟ้าเนี่ย ผมว่าน่าจะได้สิบเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยเจอหนังที่มันได้สิบเลยนะ หลังๆก็จะให้เจ็ดเมื่อวานก็วีนาเนาะวีนาผมก็ให้เจ็ด แต่วันนี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่าน่าจะสิบได้แหละเรื่องเนี้ย แล้วแบบว่ามันมันลุ้นระทึกมากแล้วมีหลายฉากหลายซีนที่ผมรู้สึกว่าโหนี่มันโคตรโหดเลยนะ มันสุดยอดเลยนะ มัน เถื่อนมากเลยนะ มาเรามาแล้วสปอยกันเลย เรื่องราวในทั้งหมดของ Hijack นรกเหนือน่านฟ้ามาฟังกันครับ หนังเปิดเรื่องมาที่มี ทหารเกาหลีเหนือที่เป็นเหมือนทหารที่ขับเครื่องบินรบเนี่ย คุยกับหัวหน้าว่าแบบว่าทำไมไม่ยิงพวกที่มันเป็นแบบเครื่องบินจากเกาหลีใต้ทำไมไม่ยิงอะไรอย่างเงี้ย คือหนังก็จะเท้าความก่อนเลยว่า ในสมัยปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะเกาหลีใต้น่ะได้แบบว่าเกิดเหตุการณ์ hijack เนาะที่เป็นการ จี้กันเกิดเหตุการณ์จี้อะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบว่า ก็ซึ่งส่วนใหญ่น่ะ พวกที่มันมาจี้เครื่องบินเนี่ยส่วนใหญ่จะสั่งให้กัปตันนักบินน่ะไปที่เกาหลีเหนือเพื่อที่ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเออมันเรียกว่าอะไรกบฏหรืออะไรมันเป็นเหมือนแบบทางการเมืองเหมือนกันนะเรื่องในสมัยก่อนนะมันมีสงครามกันด้วยนะซึ่งถ้าไปได้จริงๆเนี่ยถ้าสมมุติไม่ตายซะก่อนถึงเกาหลีเหนือน่ะ นักโทษ ก็ไม่ใช่คือแบบผู้โดยสารก็จะถูกเป็นเฉลยศึกเป็นเป็นนักโทษโดนคุมขังไว้นะครับแต่ถ้าไม่โดนอะไรเนี่ยก็อาจจะส่งตัวกลับไปเกาหลีใต้อะไรประมาณนี้หนังก็เท้าความและหนังก็เริ่มเรื่องครับนรกเหนือน่านฟ้า เรื่องราวเนี่ยจะเกิดกับพระเอกเนี่ยพระเอกเป็นผู้ช่วยนักบินนะครับแล้วก็กัปตันอีกคนนึงนะ คือก็เป็นคือหนังมันเล่าแบบว่าหนึ่งปีผ่านมาแล้วว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ hijack ไปเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ก็มีเที่ยวบินอันหนึ่งที่มันแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสนามบินในสมัยก่อนนี่มันมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะมันรู้สึกมัน มันแบบ ระแวงมันเปลี่ยวๆมันแบบมันมืดมืดคือบรรยากาศปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยห้าสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะมันบรรยากาศเหมือนวังเวงสนามบินดูมืดมืดนะแต่นี่เป็นรอบที่เขาไปกันอ่ะจะไปที่กรุงโซลนะครับซึ่งเป็น เมืองหลวงของเกาหลีนะครับเออจะไปที่กรุงโซลกัน นะครับ แล้วก็ตั๋วก็เต็มแล้วก็มีหลายคนซึ่งตัวละครหลักๆเลย ที่เราเห็นอะตอนแรกจะมี เด็กคนหนึ่งที่เหมือนเป็นแบบนักเรียนอะไรสักอย่างอะแล้วก็ไอเนี่ยไอโจรไอที่มันมาจี้เครื่องบินอะ เนี่ยไอนี่คือมันมันโหนี่คือแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ spoil นะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะแล้วก็มีหลายคนเหมือนกันนะซึ่ง หนังเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องผ่านตัวพระเอกก็คือผู้ช่วยนะก็คือนักบินนะครับแล้วก็กัปตันแล้วก็มีแอร์โฮสเตสนะแอร์โฮสเตสมีคนเดียวนะเรื่องนี้คืองงคือคือสมัยก่อนผมก็เข้าใจนะว่าแบบว่าสมัยก่อนอาจจะยุคที่เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยอะไรอาจจะเป็นผู้ช่วยเออแอร์โฮสเตสคอยเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟของเสิร์ฟอ่าแล้วก็ช่วยรักษาพยาบาล นะครับ ก็แบบว่า ขึ้นมาคือมีป้าคนหนึ่งเนี่ยในในเรื่องนะคือเราจะเห็นว่าแบบคนมันวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาบนเครื่องบินอย่างกูขึ้นมาบนเครื่องบินเลยแบบเยอะๆเลยเยอะๆเลยนะท่านผู้ชมก็แบบว่าคนก็เยอะอ่าแล้วทีเนี้ย ก็มีป้าคนหนึ่งครับเขาเอาไก่มาด้วยไก่ตัวเป็นๆเลยนะไก่แบบไก่เลยอ่ะเอาเอามาขึ้นมาบนเครื่องบินด้วยซึ่งผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยก็ไม่อคติกับป้าแก เออคือแบบว่าจะเอามาทำไมห้ามเอาสัตว์ขึ้นมาบนเครื่องบินเขาพูดอย่างนี้ห้ามเอาสัตว์ขึ้นมาบนเครื่องบิน นะครับก็ประมาณนี้คือแบบว่า ป้าแกก็แบบว่าเออเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเนาะส่วน อ่านักบินแกก็มามาดูด้วยเออมาดูแบบว่าเฮ้ยทำทำไมมันเกิดเรื่องอะไรวะกำลังจะขึ้นบินเลยอะไรเงี้ยแล้วสรุปแล้วป้าก็แบบว่า นักบินก็เคลียร์ให้สรุปก็คือ ป้าเนี่ยก็ต้องเอาไก่หลบไว้ดีๆนะหลบกอดไว้มันกอดกอดไก่ไว้เออหลบไว้ดีๆอะไรประมาณนี้ก็เรื่องราวก็ผ่านไป พอเครื่องบินเริ่มขึ้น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  เหมือนเรื่องนี้ผมจะพูดเลยนะมันเริ่มไต่เหมือนเหมือนเราถ้าเปรียบความความสนุกเหมือนเครื่องบินของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเครื่องบินพอขึ้นปุ๊บความสนุกมันเริ่มขึ้นเลยเว้ยขึ้นไปจนมันถึงจุดสูงสุด แล้วมันก็ดิ่งลงมามากมันดิ่งมันดิ่งคือมันเหมือนมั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 นใช้หลักนี้แหละนะครับในการสร้างหนังที่เกี่ยวกับเครื่องบิน อ่าพอหลังจากเนี้ย เริ่ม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 สนุกแล้วเริ่มแบบเฮ้ยเริ่ม ในผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มถ่ายผู้โดยสารคือผมบอกก่อนว่าหนังที่ถ่ายจากเครื่องบินน่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยน่าเบื่อเพราะว่าคือหนังถ่ายอยู่ในเครื่องบินน่ะมันก็ต้องคอยมีเหตุการณ์อะไรให้ลุ้นๆกันบ้างเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่น่าเบื่อเช่นเคยนะไม่น่าเบื่อเลยแถมสนุกมากเลยนะครับพอเครื่องบินเริ่มขึ้นไป เหตุการณ์ก็เริ่มเออเริ่มแปลกแล้ว จากไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไอ้ที่จี้ไอ้สลัดอากาศเนี่ยไอ้สลัดอากาศเนี่ยมันเริ่มทำตัวแปลกๆกับป้าแล้วไอ้ป้าป้าที่เอาไก่มาด้วยเนาะก็คุยกับป้า สรุปแล้วอ่ะ ก็คุยกันเรื่องอ่าเรื่องธรรมดาอะไรอย่างงี้ก็แบบคุยกันไปสักพักใช่ไหมครับ อยู่ดีไอเนี่ยเริ่มเริ่มทำตัวแปลกแล้วเออคือตอนแรกป้าเขาเอาไข่มากิน <laughs> เอาไข่มากินไอ้นี่ก็เริ่มทำตัวแปลกแล้วบอกว่าเออป้าอาจจะไปถึงโซลช้าหน่อยนะอะไรอย่างงี้ จากนั้นอ่ะเขาหยิบระเบิดมาเว้ยหยิบระเบิดมาระเบิด แบบ คล้ายเหมือนระเบิดกระป๋องเลยสักอย่างอ่ะคล้ายๆลูกทรงกระป๋องอ่ะนะครับพอมันแกะสลักปุ๊บมันโยนไหมครับมันโยนไปที่ใครคนหนึ่งสักอย่างน่าจะตำรวจหรือไม่ก็พวกผู้ช่วยในนั้นอ่ะนะครับสักพักก็คือเครื่องบินก็แบบตุ้มไปก็แบบ เครื่องบินทะลุครับเครื่องบินทะลุเลยทะลุเป็นวงวงกว้างไงกว้างกลาง กลางแบบ พื้นพื้นพื้นของเครื่องบินนะเนาะเออนักบินทีเนี้ยทีเนี้ยก็มีกัปตันอะกัปตันกัปตันก็เหมือนแบบได้รับความบาดเจ็บอะเนาะคือแบบว่าตาข้างนึงตาก็บอดด้วยอะไรเงี้ยคือน่าสงสารมากเลยนะสำหรับฉากเนี้ยคือแบบว่าโห มันโหดอะไรขนาดนี้เนาะก็แบบว่าพอหลังจากฉากนั้นอะ เออก็นักบินผู้ช่วยก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในในเครื่องบินลำนี้วะมันเริ่มหนังมันเริ่มพาเราเหวี่ยงไปเรื่อยๆเหวี่ยงตามเหวี่ยงตามเครื่องบินเลยเหวี่ยงไปเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำให้เราแบบโหเราจะ อยู่กับหนังยังเรื่องนี้ยังไงดีมันมันพาเราเหวี่ยงไปสุดๆเลยนะครับ และหลังจากเนี้ย คือนักบินรู้แล้วว่าเกิดเหตุการณ์ hijack ก็คือการจี้เครื่องบินแล้วมีคนมาจี้เครื่องบินแล้ว นักนักบินจะทำยังไงก็คือก็ไปบอกผู้ช่วยไปให้เอาหาอะไรมาแปะก่อนนะแปะไอ้ตรงหลุมก่อนไอ้หลุมที่มันที่มันโผล่ขึ้นมาที่มันทะลุลงไปอ่ะไปปิดเลย เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้นต้องปิดเลยนะอะไรประมาณนี้ก็เลยช่วยกันปิด ทีเนี้ย ไอ้ไอ้สลัดอากาศเนี่ยไอเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเออเริ่มไปจี้นักกัปตันนักบินแล้ว ถ้ามันถ้าคุณไม่ไปที่เกาหลีเหนือเนี่ย มันขู่ฆ่าเลยครับเอามีดมาจ่อคอเลยขู่ฆ่าเลย ไม่ไปอ่ะแกตายแน่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับเออเขาก็เลยไปเอาอะไรมาปิดหลุมเนาะหลุมอากาศอะไรหลุมหลุมที่มันอยู่บนเครื่องบินอ่ะที่มันทะลุลงไปอ่ะนะครับ พอหลังจากนั้นหนังเริ่มดิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มมีการใช้มีดแล้ว คือผู้โดยสารนะเริ่มก็โอ้ตื่นตระตื่นตระหนกกันตื่นตระหนกกันในเครื่องบินเลยเพราะว่าโหมันก็น่ากลัวเนาะคนที่มาจี้เครื่องบินอยู่แล้วคนก็ตื่นตระหนกและแถมไอเนี่ยมีปืนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็หยิบมีดมาหยิบมีดหยิบมีดมาแทงเบาะครับ แทงเบาะผู้โดยสารก็โหน่ากลัวหมดอะกลัวกันหมดเลยทุกคน ทีเนี้ยมันมีอีตาลุงคนหนึ่งกับ คนข้างๆหลังหลังตาลุงอะไรอย่างเงี้ยเขาวางแผนกันว่าจะกำจัดไอเนี่ยกำจัดไอสลัดอากาศเนี่ยก็คือไอคนจี้เนี่ยจะกำจัดมันโดยการที่มันจะแบบคือคุณลุงแกก็คิดแผนไว้อย่างดีแล้วเตรียมการไว้อย่างดีแล้วจะทำยังไง ให้ไอ้นี่ออกไปจากเครื่องบินและ ให้มันไปเลยอ่ะตายไปเลยอะไรประมาณนี้แกก็เลยจะบอกว่าให้กระโดดกระโดดคือที่แบบจะกระโดดคว้ามันแล้วก็แบบว่าต่อยมันอะไรอย่างเงี้ยต่อยกันก็รวมแผนกัน รวมแผนกับคนข้างๆอีกคนข้างๆก็แบบว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่ามันเสี่ยงไปที่เราจะเจออันตรายอย่างเงี้ยส่วนไอ้ข้างหลังลุง ข้างหลังไอ้ตาลุงเนี่ยบอกว่า ผมร่วมแผนด้วยครับผมเตรียมตัวเลย ทีเนี้ยพอไอ้เนี่ยเริ่มเข้ามาเว้ยผู้โดยสารก็หมอบใช่ไหม พอไอ้สลัดอากาศมันเดินไปใช่ไหมไอ้ไอ้คนจี้เครื่องบินมันเดินไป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 ใช่ไหมเดินไป ทีเนี้ยพอมันกำลังจะเดินกลับไปตรงห้องนักบินมันโดนครับอย่างนี้ก็เป็นฉากลุงสู้กับ สู้กับไอ้เนี่ยสู้กับไอ้คนจี้คือแบบมันมากไอ้ฉากเนี้ยแล้วแบบว่าคือลุงลุงแกไม่มีอาวุธอะไรไปสู้กับมันอ่ะที่สู้ได้ไงก็ไม่รู้คือแบบว่าไอ้นั่นมันมีมีดด้วยส่วนตะลุง ไม่มีอะไรเลยแล้วไปสู้กับมันอ่ะ แกไม่กลัวตายนะแกแบบสู้สุดชีวิตเลยอ่ะแล้วก็ส่วนคนนึงก็มาช่วยมาช่วยเออก็มาช่วยเนาะ ก็โหเรียบร้อยครับลุงโดนแทงด้วยลุงก็โดนแทง ส่วนคนในคนในผู้โดยสารทั้งหมดก็หูแตกตื่นแล้ว อะไรวะเริ่มมีการเหตุการณ์แทงกันขึ้นมาแล้ว เริ่มมีการฆ่ากันมาแล้ว มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราจะตกใจแล้วแล้วมันน่ากลัวแล้วเพราะว่ามันเริ่มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พอหลังจากเนี้ยพอหลังจากฉากที่ลุงเนี่ย ผู้โดยสารก็ตื่นตระหนกก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันอ่ะส่วนไอ้นี่ก็ทำให้แบบว่าจะแทงนะ แทงนะถ้าไม่เงียบอะแทงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉากเนี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบว่าเครื่องบินมันเครื่องบินมันก็จะจะตกใช่ไหมเครื่องบินก็กำลังจะตกก็แบบว่า ต้อง ต้องพยายามที่จะแบบ ให้คุมเครื่องบินให้ได้ นะครับเพราะหลังจากฉากที่สู้กันเนี่ยก็จะเป็นฉากที่แบบว่า กำลังจะเข้าเขตชายแดนของเกาหลีเหนือแล้วนะกำลังจะเข้าเขตชายแดนที่เออจะเข้าไป ซึ่งไอ้ระหว่างนั้นอ่ะมันมีพวกไอ้พวกอะไรที่แบบว่ามันเหมือน สื่อกันทางทางเครื่องบินได้ทางอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นหูฟังแล้วแล้วคุยกับพวกสถานีที่อยู่ในนั้นเนี่ย ก็สรุปว่าไอ้ทหารเนี่ยทหารที่เกาหลีเหนือลงมามันรู้แล้วครับว่าเครื่องบินพาณิชย์ลำเนี้ยมันกำลังจะเข้าไปที่เกาหลีเหนือครับผมสวยแล้วครับมันก็แบบจะยิงแล้วเนาะ ก็ต้องถ้ายิงก็แบบตายทั้งคันเลยตายกันทั้งเครื่องบินเลยการตายกันทั้งลำเออตายเขาเรียกตายกันทั้งลำก็แบบว่าโอ้โห ต้องทำไงดีวะรอบนี้ จะทำยังไงดีเพื่อที่จะ อย่างนี้นะครับซึ่งฆาตกรไอ้นักจี้เนี่ยไอ้สลัดอากาศเนี่ยมันก็คอยอยู่นั่นแหละขับไปตรงไปตรงไปขับต่อไปขับต่อไปคือพยายามกดดันให้นักบินกับกัปตันเนี่ยเริ่มที่แบบแบบแบบว่าเออเริ่มที่จะหมดหนทางเนาะ ซึ่งบอกเลยว่านักบินคนนี้ฉลาดมากๆและมีกลยุทธ์ที่จะสู้กับมันแบบอันนี้คือแบบขับไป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 โอ้โหขับกันเลยนะ ต่อมาเนี่ยก็ขับไปใช่ไหมส่วน เอ่อ ทหารทหารที่ขับเครื่องบินรบมาของเกาหลีเหนือเนี่ยก็มาคุยแล้วบอกว่า ถ้าคุณคุณต้องลงจอดนะถ้าคุณไม่ลงจอดนะ คุณอาจจะโดนยิงก็ได้นะเขาก็เลยชี้แนะว่าแบบว่าต้องไปลงที่ชายหาดแล้วกันอะไรประมาณนี้ต้องไปลงที่ชายหาดนู่น ไม่ได้เข้าไม่ได้ ซึ่งเราจะบอกว่ามันจะมีอยู่ทหารคนหนึ่งที่เป็นทหารเครื่องบินรบของเกาหลีเหนือแหละเคยรู้จักกับพระเอกคนนี้คือพระเอกเป็นคนเกาหลีใต้ส่วนอันนี้เป็นคนเกาหลีเหนือคือพระเอกเคยผ่าน เรื่องเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาแล้วก็คือเคยข้ามไปเขตแดนเกาหลีเหนือแล้วแต่เขารอดเขารอดเนาะแต่ผู้โดยสารก็ถูกจับเออแล้วก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบครั้งที่สองเนี่ยรอบต่อมาเนี่ยคือเขาจะไม่ให้แล้ว ไม่ได้แล้วอ่ะเออคืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยว่าลองคิดกันว่าแบบว่า เขาจะเอายังไงดีเพื่อที่จะอันนี้ซึ่งคนในผู้โดยสารก็เริ่มตื่นตระหนกกันแล้วมีคนบาดเจ็บเลือดมีการโดนแทงกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีการยิงกันด้วยนะโอ้โห บอกเลยมาครบทุกเหตุการณ์เลยครับก็หลังจากนั้นน่ะ ไอ้นักจี้น่ะไอ้สลัดอากาศน่ะมันก็จ่อปืนจะยิงจะยิงนักบินเลยนะแต่นักบินอ่ะบอกว่า อยากจะยิงก็ยิงสิแล้วก็ขับเขาบินโอ้โหสามร้อยหกสิบองศาขับดิ่งตรงขึ้นไปอะคือฉากนี้เสียวคนดูมากเลยคือแบบว่าโอ้โหเสียวมากเลยคือแบบสมมุติว่าเครื่องบินมันอยู่อย่างงี้ใช่ไหมขับตรงขึ้นไปตู้โอ้โหคือแบบเสียวมาก เสียวมากเลยท่านผู้ชมโหสุดมากอ่ะ เฮ้ย คือแบบว่า ลุ้นระทึกมากเลยฉากนี้คือแบบว่าขับไปใช่ไหมแล้วไอ้นั่นมันก็ล้มไปล้มไปล้มไป เดี๋ยวพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจอกับเหตุการณ์ที่เริ่มไม่ปกติแล้วนะเดี๋ยวนะ พอหลังจากเหตุการณ์นั้นครับท่านผู้ชม ก็ได้มีตำรวจคนหนึ่งคือเขามีปืนมาด้วยนะขึ้นมาด้วยก็จะยิงไอ้ไอ้เนี่ยให้ตายนะครับก็ยิง สรุปว่าไอ้เนี่ยก็ตายนะครับ เออแล้วทีนี้ระเบิดที่อยู่ในมือของไอ้สละอากาศมันก็ดันระเบิดมาอีกซึ่งพระเอกน่ะก็คือนักนักบินเนี่ยก็ไปกระโดดรับตัวไปนะ ก็คือสรุปแล้วอ่ะพระเอก ก็ยังไม่ตายนะแต่ค่อนข้างที่จะแขนขาดด้วยนะแขนข้างซ้ายขาดแต่ข้างขวาเนี่ยคือแบบด้วนเลยด้วนท่านผู้ชมด้วนเลยก็คือต้องขับต่อไปนะครับ คือพระเอกเนี่ยขับขับย้อนกลับไป คือไม่ไม่ถึงเกาหลีเหนือหรอกแต่เกือบจะถึงนะก็คือขับย้อนกลับไปเกาหลีใต้เพื่อที่จะไปลงจอดที่ชายหาดนะครับ คือวินาทีนี้คือพอฆาตกรตายแล้วไอ้นักจี้ตายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเหตุการณ์เริ่มสงบสุขแล้วครับก็สรุปก็คือ ก็ลงกันได้นะครับก็มาถึงที่ชายหาด คือเรื่องนี้คือพีคมากเลยตอนท้ายเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเน้นดราม่าอย่างเดียวเลยนะคือเราจะเห็นว่าผู้โดยสารเนี่ยก็รอดกันทุกคนแหละมีประมาณสี่สี่สิบห้าสิบคนอะประมาณนั้นราวๆนั้นนะครับสี่สิบห้าสิบคนรอดมาหมดเลย กัปตันก็รอดแต่ผู้ช่วยไม่รอดครับผม คือเสียเลือดไปเยอะมากเลยอะแล้วก็เสียชีวิตละคือในเรื่องเหตุการณ์เนี้ยมีสองคนที่เสียชีวิตก็คือไอ้สลัดอากาศกับไอ้นักบินเสียชีวิตครับผมนักบินคือน่าสงสารมากคือเขา ทำสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะแบบว่าให้ผู้โดยสารรอดคือเท่เลยอะ โอ้และนี่คือคือสร้างจากเหตุการณ์จริงเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวนี้หนังสร้างที่จาก เขาโครงเรื่องจริงเหตุการณ์จริงเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยล่าสุดเมื่อวานก็ไปดูวีนามาอันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกันคือเรื่อง Hijack หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกันนะสร้างจากเรื่องจริงนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการสปอย Hijack หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเต็มเรื่องเลยนะผมสปอยมาไม่รู้จะท่านผู้ชมจะฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับถ้า ผิดพลาดพูดอะไรนะครับ ขออภัยด้วยแต่ผมรู้สึกผมจำเล่าเท่าเท่าที่จำได้นะมันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าไอเนี่ยสองคนนี้ที่อยู่ในโปสเตอร์ก็คือเสียชีวิตนะ โดยเฉพาะไอเนี่ยไอเนี่ยคือโหดมากไอสลัดอากาศเนี่ยไม่ควรเลยเว้ยไม่ควรเลยคือกัปตันก็รอดเนาะ ส่วนไอฮอสเตสก็รอดอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่า ผู้โดยสารก็ทุกคนก็รอดอย่างปลอดภัย นะครับโอ้โหหนังเรื่องนี้ ไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เลยครับสิบเต็มสิบดีที่สุดแห่งปีแล้วมั้งเนี่ย ที่เป็นหนังเกาหลีเนาะลองจากเขี้ยวชีวะเขี้ยวชีวะก็มันนะผู้ชม โหเขี้ยวชีวะคือแบบ สนุกอ่ะและหนังเรื่องนี้มัน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที มันมีมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราพูดถึงมากกว่ามีแต่ความที่แบบว่ามันลุ้นระทึก สะเทือนขวัญมากกว่านะครับส่วนเรื่องวีนาที่เราคุยกันเมื่อวานอ่ะมีอะไรให้เราพูดถึงเยอะแยะเลยเพราะว่าเราต้องมาตีความแต่เรื่องนี้ไม่ต้องอาศัยความตีความครับเราดูเข้าใจแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ โห โหเรียกว่าเป็นหนังเกาหลี top form แห่งปีเหมือนกันนะคือปีนี้หนังเกาหลีเยอะเนาะที่ผมให้คะแนนอะ Exhuma ก็ได้แล้วนะ Exhuma คือติดอันดับอันดับที่ผมชอบหนังแห่งปีคือเดี๋ยวนี้หนังเกาหลีคือแบบว่า สุดยอดอะสุดยอดจริงๆชอบมากเลย นะครับก็เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแนว แนวแบบว่า อาชญากรรมโจรกรรมบนเครื่องบินนะคือเราดูหลายเรื่องแล้วที่มันเกี่ยวกับอาชญากรรมบนเครื่องบิน ก็ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่ผมถูกใจสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้รู้สึกถูกใจมากเลยสิบเต็มสิบให้ไปเลยไม่เสียดายนะสิบเต็มสิบนะ คือแบบมันดีด้วยแหละความที่มันดีอ่ะท่านผู้ชม ก็ถ้าเรื่องเนี้ย ยัง มีอีกหลายเรื่องที่ผมยังไม่ได้ดูนะ วี ไอ พี แล้วก็ Beetlejuice อะไรเงี้ยคือผมคิดว่า วี ไอ พี อ่ะหลายคนที่ไปดูมาก็แบบว่าอะไรอย่างงี้กันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าไปดู Hijack อ่ะ Hijack สนุก Hijack หรือวีนาหรือไปดู Beetlejuice หรือ ไอ อะไรอีกอ่ะ มีหลายเรื่องอ่ะที่เป็นนักบินอีกเรื่องนึงก็มีนะที่เป็นหนังเกาหลีเหมือนกันอ่ะแล้วก็บ้านผีคนกินก็มีนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Hijack นี่มันสุดยอดจริงนะผู้ชม ก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สปอยเต็มที่เต็มเรื่องเดี๋ยวนี้หันมาสปอยกันแบบเต็มที่เลยนะครับก็จบนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บี ที วี เอ็กซ์ ทู ด้วยเป้าหมายต่อไปเจ็ดร้อย sub อีกแค่ห้าคนห้าคนเท่านั้นเจ็ดร้อย sub กดติดตามเลยครับสวัสดีครับ